ไม่เหมือนกับในหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมาว่าจะต้องมีการตีเส้นว่า2
ครับ
ปีต้องสำเร็จเห็นผลแต่ว่าของท่านบอกว่ารวดเร็วแน่นอนแต่ไม่ติดกรอบระยะเวลา
อืม
คือบางอย่างมันจะไปรีบไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันต้องค่อยๆอย่างเช่นการศึกษาเนี่ยนะฮะ
ต้องใช้เวลา
ถูกต้องฮะอยู่ดีจะเปลี่ยนวิธีการเรียนของเด็กเนี่ยไม่ได้ง่าย
ครับ
แต่ต้องมีการซึมซับเริ่มจากครูก่อนอย่างผมว่าค่อยๆอธิบายวางหลักแนวทางกันแล้วก็สุดท้ายแล้วเด็กจะซึมซับ
อืม ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้
เรื่องของการศึกษาก็ดีการบริโภคอาหารมื้อ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ
กลางวันของเด็กนักเรียนก็ดีซึ่งมันก็มีผลหลายๆด้านตามมาเพราะว่าเด็กนักเรียนทุกวันนี้เนี่ยถ้าลองสำรวจสถิติดูแล้วก็จะเห็น
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าเด็กนักเรียนค่อนข้างจะมีปัญหากับโรคอ้วน
อ๋อ
เพราะว่าการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกโภชนาการเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคอ้วนได้
นะฮะ ครับ คือกรุงเทพเนี่ยอ้วน
ค่ะ
แต่ต่างจังหวัดล่ะขาดสารอาหารฮะ
อ๋อ
อืม
นักโภชนาการเนี่ยต้องลงทั้งสองที่นะฮะ
ทั่วประเทศอะพูด
ทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด
ทั่ว
ง่ายๆ
ด้วย
ประเทศเนี่ยกรุงเทพต่างจังหวัดต้องส่งนักโภชนาการลงไปแต่พอพูดถึงนักโภชนาการเนี่ยก็ต้องมาดูเหมือนกันว่าบุคลากรเพียงพอหรือไม่อย่างไร
อืม
อืม
เนี่ยนะฮะว่ามีเพียงพอไหมที่จะส่งไปในแต่ละจังหวัดและในแต่ละจังหวัดมีกี่โรงเรียน
ค่ะ
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็น่าติดตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยมีการทำเรื่องของแอปพลิเคชัน
ครับ
เว็บไซต์ต่างๆที่จะให้ครูแต่ละโรงเรียนเนี่ยเข้าไปเปิดใช้เรื่องของการจัดสรรอาหารมื้อกลางวันของเด็กนักเรียนให้ครบ5 หมู่
ครับ
อื
การออกกำลังกายเพราะเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยถาดหลุมนะฮะเป็นโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็จะมีกับข้าว1
ม เป็นหลุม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 
อย่างขนม2 ชิ้น
ครับ
ผลไม้นิดนึง
ผลไม้ เท่าไหร่ก็ตามแต่ละ
อ่า
เพียงพอหรือไม่อย่างไรเพราะในบางครั้งบางทีเนี่ยพ่อครัวแม่ครัวก็ไม่รู้จะคัดสรรเมนูอะไร
ค่ะ
ใช่
อย่าว่าแต่ตามโรงเรียนฮะคนทำงานอย่างเราก็เหมือนกันเมนูประจำวันคิดอะไรไม่ออกก็กระเพรา
อ่
โอ้
คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวผัด
า
อย่างนั้นเลย
ผัดพริกแกง
ครับกินวนอยู่นะฮะ
อะไรง่ายๆก่อน
นะฮะ
วนไปวนมา
แล้วพออาหารจานด่วนจบปุ๊บ
อืม
ผลไม้ล่ะครับ
เดี๋ยวบางครั้งเราลืมนะเราไม่ได้สนใจ
หาทาน
ลืม
นะบางครั้งนะ
ไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ทานเลย
ก็ ใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ไปจบกันที่เครื่องดื่ม
ครับ
อ่า
ให้ความหวาน
น้ำอัดลมต่างๆน้ำหวาน
น้ำอัดลมต่างๆเพียงพอไหม
นั่นน่ะสิ
ตรงจุดนี้ก็ฝากเอาไว้เพราะว่ามีผู้ที่เสนอตัวเข้านะฮะรับคัดเลือก
ครับ
ทางด้านการศึกษาล้นทีเดียว
ค่ะ อืม
เนี่ยนะฮะก็ไม่มีเยอะจริงๆ
ครับ
ใช่
รายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับก็อย่างที่ท่านนายกบอกว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคมีกรอบระยะเวลาอยู่แต่ว่าถ้ามันไม่เรียบร้อยเนี่ยถ้ามันช้าแต่ถ้ามันสำเร็จมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ดีกว่าที่จะรีบๆทำไปนะฮะก็คุณสุรพงษ์เองก็ให้กำลังใจนะครับท่านนายกด้วยในการบริหารประเทศนะฮะมีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนก็ถือว่าดีทำบ่อยๆค่อยๆทำไปสุดท้ายก็เดี๋ยวจะค่อยๆดีเอง
ใช่แล้ว ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะฮะคุยกันเรื่องข่าวคราวกว้างๆมาพอสมควรแล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีหลายข่าวที่น่าสนใจโดยเฉพาะข่าวการเมือง
ครับ
อืม
พักสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
ค่ะกลับมาติดตามห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าสุดสัปดาห์กับเราทั้ง3คนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาติดตามข่าวการเมืองเข้มข้นกันค่ะ
ทางด้านนายชูศักดิ์ สิรินินนะครับได้ระบุถึงสนช.ไม่สามารถที่จะถอดถอนบุคคลให้พ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 2557 ไม่ได้ให้อำนาจสนช.ในเรื่องนี้ นายชูศักดิ์ สิรินินนะครับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.รับหลักการร่างข้อบังคับการประชุมสนช.โดยได้กำหนดเรื่องการถอดถอนและการให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งไว้โดยระบุว่าการถอดถอนและการให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งต้องแยกพิจารณาเป็น2กรณี กรณีแรกการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงออกจากตำแหน่งอันมีที่มาจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี 2550 การถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆข้างต้นออกจากตำแหน่งจำเป็นต้องมีองค์ประกอบทางรัฐธรรมนูญทั้งในส่วนของสารบัญญัติและวิธีสบัญญัติที่บัญญัติไว้ให้ทำได้ แต่เมื่อรัฐธรรมนูญปี 2550 ได้ถูกยกเลิกแล้วโดยประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2557 ไม่ได้บัญญัติเรื่องการถอดถอนออกจากตำแหน่งไว้จึงต้องถือว่าในปัจจุบันไม่มีรัฐธรรมนูญบัญญัติเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงไว้ นายชูศักดิ์ระบุ ว่าแม้ ต่อมาจะมีประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมีผลใช้บังคับต่อแต่เนื่องจากกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้นออกโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญเมื่อเรื่องการถอดถอนไม่มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงไม่อาจนำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาใช้บังคับให้เกินเลยหรือขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้ที่ปรึกษากฎหมายพรรคเพื่อไทยได้กล่าวอีกนะครับว่ากรณีที่2คือการถอดถอนหรือการให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งตามที่มีกฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้ การถอดถอนหรือให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งตามที่มีกฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้เนื่องจากมีกฎหมายเฉพาะหลายฉบับบัญญัติให้มีการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งหรือให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งได้เช่นกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและพระราชบัญญัติว่าด้วยการปลดเงินแผ่นดิน กฎหมายเหล่านี้ได้บัญญัติเรื่องการถอดถอนและการให้พ้นจากตำแหน่งไว้แต่มิใช่โดยอาศัยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นฐานดังนั้นเมื่อกฎหมายต่างๆเหล่านั้นบัญญัติให้ถอดถอนหรือให้บุคคลพ้นจากตำแหน่งได้สนช.ซึ่งทำหน้าที่วุฒิสภาก็มีอำนาจถอดถอนหรือให้พ้นจากตำแหน่งได้ นายชูศักดิ์กล่าวว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ของสนช.
ย่อมมีเพียงตามที่รัฐธรรมนูญปี 2557 บัญญัติไว้เท่านั้น แม้ตามรัฐธรรมนูญจะให้สนช.ทำหน้าที่วุฒิสภาก็ต้องเป็นเรื่องที่มีกฎหมายบัญญัติให้อำนาจไว้ และกฎหมายนั้นก็ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย เมื่อการถอดถอนไม่มีบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2557 สนช.จะอาศัยรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 270 ที่ยกเลิกแล้วมาอ้างเพื่อใช้อำนาจถอดถอนมิได้ โดยสนช.ต้องยึดหลักว่าไม่มีความผิดไม่มีโทษถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัติ
ค่ะในส่วนทางด้านของทางด้านเลขาธิการกกตนะคะก็ได้มีการส่งรายชื่อค่ะผู้สมัครสมาชิกสนช.จำนวน 4,585 รายชื่อให้กับคณะกรรมการสรรหาทั้ง 11 ด้านเตรียมจัดกลุ่มรายชื่อตามคำขอและก็มีการเสนอให้ที่ประชุมนะคะภายในวันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับทางคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ว่าขณะนี้ได้นำรายชื่อผู้เข้ารับการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติทั้ง 11 ด้านรวม 4,585 รายชื่อส่งให้คณะกรรมการสรรหาในแต่ละด้านเพื่อพิจารณาคัดเลือกแล้ว ซึ่งคณะกรรมการสรรหาส่วนใหญ่พอใจเอกสารที่นำเสนอและบางคณะกรรมการขอให้ฝ่ายเลขานุการจัดแบ่งกลุ่มรายชื่อเช่นกลุ่มวิชาชีพรายภาคกลุ่มนักวิชาการเพศและกลุ่มผู้ด้อยโอกาสโดยจะกลับมาดำเนินการอีกครั้งเพื่อเสนอต่อที่ประชุมในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 15 กันยายนนี้ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือกันถึงแนวทางการคัดเลือกสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติโดยได้ข้อสรุปว่าการคัดเลือกจะยึดหลักตามกรอบของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาคือให้มีความหลากหลายกระจายตัวบุคคลกระจายตามภาคและกลุ่มวิชาชีพต่างๆทั้งนี้นะคะในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้รับการสรรหายังมีอีกกว่า20%ที่ยังตรวจสอบไม่ครบถ้วนค่ะ
ในขณะที่คณะกรรมการสรรหาสมาชิกสนช.ด้านการเมืองนะครับจะมีการนัดประชุมวันที่ 17 กันยายนนี้ โดยวางหลักเกณฑ์คัดเลือกให้หลากหลายทั้งเรื่องสาขาอาชีพและความคิดทางการเมืองครับ นายสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะคณะกรรมการการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านการเมืองได้เปิดเผยว่าที่ประชุมได้ใช้เวลาในการหารือร่วมกันประมาณ1ชั่วโมงเศษโดยเป็นเพียงการรับทราบรายงานจำนวนตัวเลขผู้ถูกเสนอชื่อเข้าสรรหาด้านการเมืองจากฝ่ายเลขานุการว่ามีจำนวน 262 คนซึ่งจากการตรวจสอบคุณสมบัติที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ได้ทำหมายเหตุแจ้งมานั้นพบว่ามีประมาณ 20 รายชื่อที่มีการเสนอชื่อซ้ำกับการเข้ารับการสรรหาระดับจังหวัดรวมทั้งมีบางรายชื่อที่ถูกเสนอโดยองค์กรนิติบุคคลที่ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นที่ประชุมจึงได้ให้ฝ่ายเลขานุการไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ส่วนการวางหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพิจารณาคัดเลือกบุคคลนั้นที่ประชุมได้ให้คณะกรรมการสรรหาทั้ง 7 คนกลับไปดูประวัติและเอกสารของผู้ถูกเสนอชื่อว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ทำสิ่งใดมาบ้างและมีความคิดที่จะปฏิรูปด้านการเมืองอย่างไรโดยคณะกรรมการสรรหาจะยึดหลักเลือกบุคคลที่มีความหลากหลายทั้งในแง่ของสาขาอาชีพและความคิดทางการเมือง ทั้งนี้การประชุมครั้งนี้ยังไม่ได้มีคณะกรรมการสรรหาคนใดเสนอชื่อผู้เหมาะสมขึ้นมาเนื่องจากได้นัดประชุมร่วมกันอีกครั้งในวันที่ 17 กันยายนนี้เพื่อให้คณะกรรมการสรรหาได้ไปทำความรู้จักผู้ถูกเสนอชื่อก่อนที่จะนำมาพิจารณาร่วมกันอีกครั้งว่าจะเลือกบุคคลใดโดยจะให้วิธีการลงคะแนนคัดเลือกกันเพื่อให้ได้รายชื่อจำนวน 50 คน แต่หากเห็นว่ามีรายชื่อที่หลากหลายไม่ลงตัวก็อาจจะต้องมีการอภิปรายเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อของแต่ละคนเพิ่มขึ้นระหว่างการลงคะแนนด้วย
ก็จับได้แล้วนะครับสำหรับผู้ต้องหาที่ยิงพันเอกร่มเกล้าเสียชีวิตนะครับศาลอนุญาตให้ตำรวจฝากขังผู้ต้องหาคดีพกพาอาวุธปืนและระเบิดกรณียิงอาวุธสงครามเป็นเหตุให้พันเอกร่มเกล้าธุวธรรมเสียชีวิตเมื่อปี 2553 ตำรวจคอมมานโดกองปราบปรามคุมตัวนายกิติศักดิ์สุ่มศรีหรืออ้วนนายปรีชาอยู่เย็นหรือไก่เตี้ยนายรณฤทธิ์สุริชาหรือณนายชำนาญภาคีฉายหรือเล็กและนางปุณิกาชูศรีหรือออนผู้ต้องหาร่วมกันมีและใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้และพกพาอาวุธปืนและวัตถุระเบิดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่มีเหตุอันควรกรณีร่วมกันใช้อาวุธสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ทหารขณะขอคืนพื้นที่การชุมนุมจากแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ส่งผลให้พันเอกร่มเกล้าธุวธรรมเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่แยกคอกวัวเมื่อปี 2553 มาขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วันตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนถึงวันที่ 24 กันยายนนี้เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นทั้งนี้ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเกรงว่าหากปล่อยตัวไปผู้ต้องหาอาจหลบหนีได้ โดยศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ พันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการปราบปรามระบุว่าหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อมีความเห็นในคดีส่งให้พนักงานอัยการต่อไป ผู้ต้องหาตามหมายจับที่เหลืออีก2คนทางหัวหน้าพนักงานสอบสวนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เร่งรัดสืบสวนจับกุมส่วนผู้ร่วมกระทำความผิดหากหลักฐานพาดพิงไปถึงใครก็จะดำเนินการขออนุมัติต่อศาลขอหมายจับและทำการสืบสวนต่อไป
ส่วนทางด้านประธานนปชนะคะก็ได้เรียกร้องค่ะให้ เรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะออกมาให้ข้อมูลการดำเนินคดีเรื่องของชายชุดดำตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่อประชาชนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมในการดำเนินคดีกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อปี 2553 ทั้งฝ่ายประชาชนผู้ชุมนุมและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างเท่าเทียมกันค่ะ นายจตุพร พรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวถึงกรณีที่ตำรวจจับกุม5ผู้ต้องหา5รายนะคะในคดีใช้อาวุธสงครามทำร้ายพันเอกล่มเกล้าทุวธรรมอดีตรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์และทหารจนเสียชีวิตในเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 วันที่ 10 เมษายนและเชื่อมโยงถึงชายชุดดำและกลุ่มคนเสื้อแดงผ่านรายการมองไกลทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมพีชทีวีเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2557 ว่าสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ควรกระทำคือการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพที่เหลืออยู่ให้แล้วเสร็จมากกว่าการปฏิบัติการทางจิตวิทยาเพราะสิ่งที่ทางตำรวจกำลังดำเนินการกับข่าวที่ออกมาในขณะนี้ล้วนแล้วแต่มีความขัดแย้งกันทั้งการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณแยกคอกวัวและถนตะนาวที่จุดเกิดเหตุที่พันเอกล่มเกล้าเสียชีวิตอยู่ในบริเวณถนนดินสอซึ่งเป็นคนละจุดกันรวมไปถึงสาเหตุในการเสียชีวิตที่ขัดแย้งกับสำนวนชันสูตรพลิกศพตามหลักฐานที่ปรากฏในการไต่สวนของศาลที่หลักการในการดำเนินคดีของตำรวจต้องสอดคล้องกับหลักฐานที่มีอยู่รวมไปถึงตำรวจควรให้ความเป็นธรรมกับการดำเนินคดีกับฝ่ายประชาชนที่มีผู้เสียชีวิตเกือบ 90 คนและเจ้าหน้าที่ของรัฐอีก 10 คนอย่างเท่าเทียมกัน
ก็ต้อง หลักการเนี่ยนะครับที่จะดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายกับใคร ก็ต้องสอดคล้องกับการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ว่าคนที่ตายเป็นใครใครเป็นคนร้ายที่ทำให้ตายแล้วตายด้วยสาเหตุอะไร มีเจ้าหน้าที่คนใด นะครับ ตายที่สี่แยกคอกวัวถนนตะนาว นะครับจากการปฏิบัติของไอ้สี่คนนี้ แต่เอาเรื่องนะครับในเหตุการณ์ที่ความตายเนี่ยเป็นร้อยศพ ประชาชนเนี่ยนะครับ90เจ้าหน้าที่รัฐ10แต่พูดความจริงอยู่ด้านเดียว